สวัสดีครับนัดครับ
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ
พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับในช่วง
รีแอคลัมค่ะ
ครับ React ลำก็ป้วนๆเปี้ยนๆกลับมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
อุดรธานีจ้า
ครับในโปรเจกต์10ศิลป์นะครับที่มีชุดการแสดงที่7ที่ชื่อว่า
อืม ลวงค่ะ
ครับไม่รู้เลย
อืมไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงคือมาคำเดียวเลยอ่ะ
<laughs> ลวงเอาจริง แต่ไม่รู้ว่ามันจะลวงอะไรก็คือลวงคือการหลอกลวงนั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่าลวงอะไรแล้วปกคลิปเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออ อือหือ อืม <laughs>
ไปดูเลยดีกว่า
โอเค let's go
ไป เนี่ยเห็นไหมมรภ.อุดรอ่ะมันจะขึ้นด้วยอย่างเงี้ย
เนี่ยอยู่ในวิมานเมฆเขาอะเนาะ
วิ่งอย่างเงี้ย มาจะลวงอะไรมาว่ามาสิ
แม่ขลาเหรอ
ไหม
ทำไมมันวิบวับวิบวับเป็นแบบเหมือนฟ้าผ่า เนาะเขาเป็นเทวดาเนาะเขาคอนเซปต์มาก
ดนตรีคล้ายๆกันทุกโชว์เลยอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นแนวนี้ไง ปีนี้สปอนเซอร์เยอะนะ
อืม
ดีใจด้วย เนี่ยดอกไม้ทองเนี่ย
คืออะไรวะ
มา จะลวงอะไรคุณว่ามันเลย ทำไมมันเป็นใหญ่ๆวะเสียงฟ้าฝ่าฟ้าผ่าอะไรวะ ฟ้าผ่า เนี่ยพระอินทร์จริงๆแหละเนาะ ไม่ใช่องค์ม่วงคือพระอะไร
อะไรอ่ะ
เสียงคุ้นๆ
ไม่คุ้นเลยไม่รู้จักเลย เฮ้อจริงเหรอ
พระอะไรนะ
ถือจักรกับพระนารายณ์เหรอ
เออพระนารายณ์ พระนารายณ์จะไปปราบยักษ์
เออ
อ๋อลวงก็ ไอ้นี่ไงพระนารายณ์จะไปปราบนนทกไง
อ่ะ
หลอกลวงนนทกให้มาชี้ไง เดาอีกแหละ
เดาเดาเดา
แต่มีความเป็นไปได้นะ
แต่หน้าหวานมากเลยนะเหมาะนะ
เพราะไม่พี่ไม่รู้พี่ฟังไม่ทันว่าพระอะไรพอกิ๊กบอกว่าเป็นพระนารายณ์อ่ะ
สง่าผิวพรรณพงวิไล เนื้อทองโสภาสง่างามดังพระการ นางอัปสรสิริโฉมงามลำดังดวง
นี่ไงถือสี่มือนี่ไง
นี่ไงเออ
แห่งสวงสวรรค์
เขาวนๆอยู่แต่กับอย่างนี้เนาะดีอ่ะเขาไม่หลุด คอนเซปต์ตัวเองอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเข้าไปแปลงกายใช่ไหม
อืมรักษาให้สิ้นชีวาเมื่อกี้
โอ้ เลิศอ่ะ นี่ แปลงละ
อุ้ยแล้วเสียงนี้อ่ะอู้
อืม
ลำสวยมากเลยอ่ะ
หน้าเขาคมเนาะแบบคมอ่ะ
อืม
shading หน้าได้ดีอ่ะ ขยับเท้าแบบนางฟ้า ทำไมเทวดาหวานจัง
ยนละเยงยกย่องยอชมสะอา
อือหือ
อืม
อับสรนงนาดนางงามวิไล ละไมละมุนนวลเนื้อวรกาย สอดแซมผมเสียบใส่ปิ่นแก้วมณี สีสังวานเอแตงแปลงพระองค์ ทำมารงวงแหวนแฟนสายสอย พลอยสุขใจโจมคำและสายใส เมาหัดแค้นเนื้อเต็งสิจอน ยามลิงดูเปิดเนินอยากย้ายยังเนินแสนเพลินในอุรา แสนอารามงามตาคอยเทียมกิริยายักลับเข้าวจี บ่มีผู้ใดในลามาเทียมเท่าทัน จิตใจบ่เกรงกลัวยานแท้ละเวอ
เอาละ
พอมาถึงบรรวการนี้ บรรเจ้าจอมยักษ์สีได้ผ่านหอใจพระนอนาคน้องคนงาม นนทกเท้าใกล้เกี่ยวกันลาเชิญดวงตาสายตา
อ๋อลำท่าเดียวกันเหรอ
ใช่
ได้จ้องมองดวงพระทัยนั้นหมายมั่น
เอา คนทันทำไมมีแคน
มีละอองมาทองมา
เอาคนทะเลดนตรีไงดนตรีแบบอีสาน
รวม
<laughs>
เคียงพมาน งามจังได้ลีลาโอรชรไรรำมาตอนหล่อลวงให้ได้ใจ อับสรเจ้า มีเลสไน สั่งแผนการไก่หวังไว้ชีพเจ้า
กรมสีนารายรำตามประสงค์
กรมสีนารายรำตามประสงค์
ผมสีหน้าคุ้นๆว่ะมันเป็นท่า
เทพนมพรหมสีหน้าไง
เออ
สอดสร้อยมาลานั่นน่ะ
มันเป็นท่ามาตรฐานใช่ไหมเออชื่อมันคุ้น
วางเดินดงผ้าหงบินเบิน
อยู่รำแพนเล่นไก่ใหญ่เดินเพลิดเพลินมัชชา ชมทา รา
อยู่รำแพนเด่นกายย้ายเดินเพลิดเพลินมัดชา ชมทา รา
มีคนแต่งฟิกให้เราได้ไหม
ๆได้ อาจจะมีแล้วก็ได้
เอาจากประเด็นเนี้ยแบบ
อืม
ทวงทาแค่เต้าเข้ารังกินนารีเรียบคำสอดสอยมาลา พระสีก่อนโยนจากงามสง่าจบด้วยลีลาพญานาคมวน
พญานาคม้วนหาง
แม่นแล้วข้าน้อย พระองค์มีสีหน้าสีมือ โตผู้ข้าบ่มีฤทธิ์เดชเดชา ซ้ำบ่หนำมีแค่หนึ่งหน้าสองมือ สิไปสู้พระองค์ได้จั่งใด
เอาละนับจากนี้ไป ขอให้ลงไปเกิดมี10หน้า20มือโตเฮาเองสิเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา
วรรณคดีไทยอะชอบเข้าข้างตัวเอกเนาะ
มีหนึ่งหน้าและสองมือ แล้วเฮาลง
อืม
ขนาดเขาลงไปเกิด
มาเฮ็ดศึกสงครามกันอีกเทื่อ
10 หน้า20มือสุดท้ายก็ทำไม ก็แพ้อีกรอบอ่ะ
มันเป็นสูตรสำเร็จตายตัวอยู่แล้วอะแบบ
เนี่ยทำมาเป็นให้
เออ
เขาเรียกนะ ให้ความหวังเขาเดี๋ยวชาตินี้แพ้ฉันเอาไปเกิดใหม่สิเดี๋ยวก็ชนะฉันเองแหละ เอา
ฉันจะเกิดเป็นมนุษย์นะแต่มนุษย์ที่มีอะไรคะมีกองทัพลิงค่ะมีหนุมานค่ะ
โอ้ย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> ครูภาษาไทยหงุดหงิด
จากการแสดงโขน
ตลกอ่ะ
เออ
เรื่อง
นี่ไง
รามเกียรติ์ และโขนลาว
ฟังเขา
เรื่อง พระลักษมณ์พระราม ในตอนนารายณ์ปราบนนทก
อ๋อเขาไม่ได้เอามาจาก
ผู้สร้างสรรค์จึงนำมา
ทาง
ทาง
สร้างสรรค์ใน
ไทยอย่าง
ไทย
รูปแบบ
เดียว
มาจากลาว
นาฏศิลป์พื้นเมืองอีสาน ชุด ลวง อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ก้องเกียรติ ใจเย็น
นี่เขาชอบมีไอ้นี่เนาะ
สรุปส่งท้ายให้อะไรเงี้ยเป็นเกร็ดให้เนาะ
เออ เออดูก่อน อ่ะที่มาไงที่มาไงเออที่มาของโชว์ไง
ล้างเท้า
อืมจบ
โอเคจบจ้าลวงจริง
ลวง อืม อืมตอนแรกก็
ลวงนนทกนี่เอง
งงอยู่ว่ามันลวงอะไรเออลวงนนทกไปฆ่า นั่นแหละก็อย่างที่ react ไปเมื่อกี้แหละ <laughs> ไม่ได้
โวยวายไปแล้วเรียบร้อย
เออไม่ได้ react รำด้วยประเด็นอะ react รามเกียรติ์
ไอ้รามเกียรติ์ค่ะ
เออรำคาญพระนารายณ์อ่ะทำมาเป็นให้ความหวังอ่ะเออจริงๆเออ
รำคาญพระรามมากกว่าเอาจริงเป็นตัวละครที่รำคาญที่สุดในโลกเลย
ถ้าไม่มีน้องหรือไม่มีลิงหรือไม่มีลูกหรือไม่มีใดๆล่ะตายนานแล้วอีพระรามอ่ะไม่เก่งหรอก
ถูก จริงทำอะไรก็ไม่ได้
พระลักษณ์เก่งกว่าอีก
จริงเอา
เอา ครูภาษาไทย
หงุดหงิด
ไม่เห็นด้วยกับวรรณคดีไทย ก็ประมาณนี้แหละทุกคนทุกสิ่งอย่างได้ตอบไปเมื่อกี้หมดแล้ว
ต้อง ถ้าพูดเยอะกว่านี้จะโวยวายหนักกว่านี้
เออโอเคก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเรานะครับด้วยกัน
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราจัดให้นะครับถ้ามีเรื่องอะไรคลิปไหนโชว์ไหนอยากให้พวกเราทำก็เมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย